สกรู PROFAST เร็วแรงทะลุนรก ไม้ฝา ไม้เชอร่า ไม้เชิงชาย ซีเมนต์บอร์ด รวดเร็วทันใจจบงานเร็ว ต้อง PROFAST สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊กลำปางนะครับในช่องช่างโจ๊กลำปางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการปูพื้นบ้านน้อยงบน้อยหลังนี้ด้วยซีเมนต์บอร์ดนะครับ สำหรับซีเมนต์บอร์ดตัวนี้นะครับผมก็เลือกใช้ของห้าห่วงนะครับ ก็ขนาดมาตรฐานนะครับซีเมนต์บอร์ดก็อยู่ที่เมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบเป๊ะนะครับผมก็ไม่เหมือนไม้อัดนะครับไม้อัดจะทำขนาดเกินมานะครับ โดยปกติทั่วไปนะครับงานปูพื้นเราก็จะใช้ความหนาตั้งแต่ประมาณสิบห้ามิลไปจนถึงยี่สิบห้ามิลนะครับก็เลือกใช้ตามความต้องการได้นะครับตัวนี้ผมก็เลือกใช้ขนาดความหนาอยู่ที่สิบหกมิลนะครับ สำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการปูพื้นนะครับก็จะมีตัวหินเจียนะครับตัวนี้เอาไว้ตัดซีเมนต์บอร์ดนะครับสำหรับใบที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นใบที่เขาเอาไว้ตัดกระเบื้องนะครับก็มาพร้อมกับแหวนตัวนี้นะครับโดยปกตินะครับตัวหินเจียนะครับตัวนี้นะครับตัวรูมันจะอ่าเล็กกว่าตัว ตัวรูของใบตัดนะครับเขาก็จะให้แหวนมาด้วยนะครับผมเพื่อให้มันเข้ากันได้พอดีนะครับวิธีการใส่ก็คือเอาแหวนใส่ไปตรงตรงรูตรงใบนี้เลยนะครับ อ่ามันก็จะเข้ากับตัวหินเจียได้พอดีนะครับ แล้วก็มีตัวสว่านนะครับเอาไว้สำหรับยิง สกรูนะครับ ตลับเมตรนะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นพวกปากกานะครับไม้บรรทัดอะไรประมาณนี้นะครับส่วนอีกอย่างเลยที่สำคัญนะครับก็คือสกรูนะครับสกรูตัวนี้นะครับเป็นสกรู PROFAST นะครับเอายิงไม้บอร์ดนะครับไม้เชิงชายไม้ฝาไม้พื้นนะครับผมมันแตกต่างจากสกรูทั่วไปอย่างไรเดี๋ยวไปดูนะครับความแตกต่างระหว่างสกรูธรรมดากับสกรู PROFAST นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเราจะเห็นได้ทั่วไปนะครับเราก็ใช้งานกันทั่วไปนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นสกรูปลายสว่านนะครับจะเห็นได้ว่ามันคล้ายกันนะครับคือมีปลายสว่านเหมือนกันนะครับแต่ที่มีเพิ่มมาก็คือตัวนี้สกรู PROFAST นะครับ ก็คือจะมีปีกตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับปีกเอาไว้สำหรับคว้านตัวซีเมนต์บอร์ดตัวนี้นะครับผมให้รูมันกว้างขึ้นเราให้สกรูเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเราไม่คว้านนะครับมันจะแน่นแน่นแล้วทีนี้มันจะทำให้น็อตขาดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองอาการยิงให้ดูนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่า ใต้หัวมันนี้นะครับตรงนี้เรียบตรงนี้เป็นอ่าเป็นเป็นหยักๆนะครับผมตัวนี้นะครับเอาไว้สำหรับทำ taper รูนะครับเพื่อให้ตัวหัวสกรูนั้นจมลงไปในตัวซีเมนต์บอร์ดนะครับเราจะได้ไม่ต้องทำการคว้านรูนะครับผมตัวนี้ยิงแล้วก็จมเลยนะครับสามารถโป๊เก็บงานได้เลยนะครับผมตัวนี้จะไม่จมนะครับเพราะว่าเวลาเขายิงไปถึง ตัวซีเมนต์บอร์ดแล้วด้วยความเรียบนะครับผมมันก็จะลื่นๆนะครับมันก็จะไม่จมนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูก่อนเลยนะครับโดย เราจะใช้สกรูปลายสว่านนะครับโดยที่ไม่มีปีกนะครับแล้วก็ไม่มี ตัว สำหรับ taper หัวสกรูนะครับผม ดูนะครับว่ายิงแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่านี่นะครับ พอเรายิงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ มันจะงัดตัวบอร์ดนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าสกรูตัวนี้มันแน่นนะครับ ถ้าเรายิงต่อไปก็คือเดี๋ยวมันจะขาดนะครับ แล้วตัวหัวสกรูเห็นไหมครับ มันไม่จมนะครับ ตัวนี้เป็นสกรูโปรฟาสนะครับ ตอนนี้ปีกเริ่มเข้าไปแล้วนะครับ เริ่มทำงานแล้วนะครับ ปีกเริ่มคว้านรูแล้วนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่า นี่นะครับ ตอนนี้ยังยิงไม่จมนะครับผม เดี๋ยวเราดูนะครับ นี่นะครับ ตัวไม้บอร์ดไม่ได้ถูกงัดขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าตัวสกรูนั้นหลวมอยู่นะครับผม ตัวรูนั้นหลวมนะครับ เดี๋ยวเราลองยิงให้สุดเลยนะครับ นี่ครับ แนบสนิทดีนะครับ ระหว่างไม้บอร์ดกับตัวโครงเหล็กนะครับผม ด้านบนนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าหัวสกรูจมเลยนะครับผม เนี่ยเราเอากระดาษทรายทำการลูบนิดนึงนะครับ แล้วก็โป๊นะครับ เก็บรอยก็เนียน เก็บรอยหัวตะปูก็จะเนียนแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าผมยิงจนสุดแล้วนะครับ ตัวหัวสกรูยังโผล่ขึ้นมานะครับ ไม่ได้จม นี่นะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวางโครงสร้างของผมนะครับ ว่ามีวิธีการวางยังไงระยะห่างเท่าไหร่นะครับ เพื่อรับตัวซีเมนต์บอร์ดตัวนี้นะครับผมสำหรับซีเมนต์บอร์ดนะครับ ก็มีขนาดเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบนะครับ เวลาเราวางโครงนะครับ เราก็ต้องวางให้ตกตรงขอบซีเมนต์บอร์ดนะครับ เพื่อในการยิงสกรูนะครับผม จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นขอบริมนะครับผม อ่าเราก็จะวางซีเมนต์บอร์ดไว้ที่ริมขอบเหล็กพอดีนะครับ แต่ว่าขอบรอยต่อระหว่างแผ่นนะครับ เราก็จะวางอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเราก็จะวางให้เป็นลักษณะนี้นะครับ โดยเราทำโครงนะครับ ไว้ตรงกึ่งกลางระหว่างแผ่นสองแผ่นนะครับ ให้มาวางตรงเหล็กนี้พอดีนะครับ ก็จะมีพื้นที่สำหรับในการยิงสกรูนะครับผมทั้งสองแผ่นนะครับ ทุกด้านที่มีรอยต่อนะครับ เราก็จะวางตรงกึ่งกลางแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ เราก็ต้องเบิ้ลเหล็กไปนะครับ เพื่อให้อีกแผ่นที่นำมาต่อกันนะครับ มีตัวโครงเหล็กในการยิงสกรูนะครับ และสำหรับโครงตรงกลางนะครับ ในการเว้นระยะห่างนะครับ เราก็จะเว้นระยะห่าง สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะครับ ไม่เกินนี้นะครับผม ก็พิจารณานะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของบ้านเรานะครับ แล้วก็ตัวขนาดของโครงนะครับ เหล็กที่เรานำมาทำเป็นโครงสร้างด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็น สี่คูณสอง นะครับ ขนาดความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดหก มิลนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ ผมก็วางไว้อยู่ที่ประมาณนะครับ หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรนะครับผม ก็จะลงตัวกับเมตรยี่สิบ สองเมตรสี่สิบพอดีนะครับผมหรือถ้าใครนะครับต้องการความถี่มากกว่านี้ก็ได้นะครับก่อนที่จะติดตั้งพื้นนะครับก็ให้ทาสีรองพื้นให้เรียบร้อยนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับจะเห็นได้ว่าสีรองพื้นนี้ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาแนะนำสีรองพื้นที่มีคุณภาพที่ดีกว่านี้ให้ดูนะครับผมแล้วเดี๋ยวเปรียบเทียบนะครับความแตกต่างระหว่างสองสีนี้ให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทาโครงสร้างด้านบนนี้นะครับ โอเคนะครับผมนี่เป็นวิธีการปูพื้นซีเมนต์บอร์ดนะครับการวางโครงสร้างนะครับการเลือกใช้สกรูนะครับผมในการยิงซีเมนต์บอร์ดนะครับว่าใช้สกรูแบบไหนนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสามารถที่จะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับไปเริ่มต้นทำงานช่างด้วยตัวเองได้นะครับบ้านน้อยงบน้อยนะครับเราสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองนะครับปลุกความเป็นช่างในตัวเรานะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ และอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับช่างโจ๊กลำปางนะครับและก็มีอีกหนึ่งช่องนะครับก็คือช่องงานช่างสามนาทีรู้เรื่องนะครับผม